สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนค่ะ เมียฝรั่งแก้มแดงมารายงานตัวอีกแล้วพี่น้อง <laughs> แก้มแดงชนิดที่แบบว่าบ่ต้องปัดแก้มเลยโอ้รถไฟมารอแล้วพี่น้องค่ะมื้อนี้อีนางมีภารกิจที่จะพาผู้ชายไปนอนโรงแรมเนาะค่ะเนาะ อีนางมีภารกิจที่จะพา ผู้ชายไปกินข้าวแลงอยู่โรงแรมแล้วก็ขึ้นนอนโรงแรมกันพี่น้องค่ะมื้อนี้นะ อีนางเป็น เจ้ามือเลี้ยงได้มื้อนี้นะโอ้ยพาผู้บ่าวไปนอนโรงแรมในเมือง Bergen พี่น้องค่าห้องก็ตั้งว่าบักแพงโรงแรมตรงตลาดปลาน่ะจ้ะ เป็นโรงแรม Scandic Torget เนาะค่ะเนาะชื่อ พาผู้ชายไปนอนแต่ว่าตอนนี้นี่6 โมงแล้วยังบ่ทันได้ออกจากโวดอยู่พี่น้อง <laughs> อีนางเฮ็ดงานมื้อนี้ที่จริงอีนางกับพ่อใหญ่นี่เลือกวันผิดค่ะ เลือกไปวันเสาร์กัน เพราะว่าอีนางลืมไปว่าอีนางวันเสาร์อีนางเฮ็ดงานเนาะค่ะเลิก6 โมงออกจากโวสนี่ แล้วก็จนกว่าจะไปถึง Bergen ก็ประมาณทุ่มกว่าเกือบ2 ทุ่มนั่นแหละพี่น้อง บ่คุ้มเลย แทนที่จริงอ่ะต้องไปแบบว่าหยุด2 มื้อสมมุติว่าหยุดมื้อนี้แม่นบ่แล้วก็เดินทางเข้าโรงแรมกันมื้อนี้ตอนบ่าย 3แล้วก็ออกมื้ออื่นตอนเที่ยงจังซี้นะพี่น้อง มันจั่งสิคุ้มเนาะค่ะอีนางเข้ามาในรถไฟแล้ว เดี๋ยวสิโทรหาพ่อใหญ่ก่อนว่าฉันกำลังสิ ออกไปว่าซั่นให้พ่อใหญ่ไปรอรับอยู่ในเมือง Bergen เอ้ยอยู่ใน ดาแลจ้ะพี่น้อง โอ้ย นั่งก่อนโอ้ยเมื่อย ย่างจำอาจำอาพี่น้องเบิ่งหน้าอีนางเบิ่งแก้มอีนางแดงแดงพี่น้องเบิ่งเนาะ อากาศมันเย็นจัดพี่น้องค่ะ โอ้ยหัวใจเต้นตึบๆเลย เดี๋ยวอีนางสิพาพี่น้องไปเที่ยวในเมืองเนาะค่ะเนาะ ในเมือง Bergen ไปนอนโรงแรมหรูๆกันพี่น้องค่ะมื้อนี้จะไปใช้ชีวิตแบบว่ามาดามพี่น้องอยู่แบบว่าเป็นม้าดำมาโดน <laughs> อยู่เป็นม้าดำมาโดนแล้วพี่น้องคะจะไปใช้ชีวิตมาดามสักหน่อยค่ะไปเดินทางไปกันเลยพี่น้องค่ะ มาฮอด Bergen แล้วพี่น้อง มาจอดรถอยู่ชั้นใต้ดินเนาะค่ะบ่ไกลจากโรงแรม ค่าจอดรถประมาณออกมื้ออื่นประมาณเที่ยงเห็นพ่อใหญ่บอกว่าประมาณ 25%เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็กำลังจะย่างออกจาก โรงจอดรถพี่น้องคะเบิ่ง หอบของ <laughs> มากันเฮ็ดหยังตอนนี้ก็จะ2 ทุ่มแล้ว ยังบ่ทันได้เข้าโรงแรมเลยพี่น้อง มากันเฮ็ดหยังมาแล้วก็นอนนอนตื่นมื้ออื่นก็กลับ <laughs> โอ้ยคักหลาย นี่บรรยากาศในเมืองตอน จะ2 ทุ่มแล้วพี่น้องนั่นนะเห็นฝั่งนู้นว่าเป็น บ้านหลากสีเด้นั่นนะ พี่นางกับพ่อใหญ่กำลังสิย่างไป ย่างไปโรงแรมไปเช็คอินเนาะค่ะ โอ้ย บ้านก็อยู่บ่ไกลจากโรงแรมดอกเด้เอ้ยบ้านก็อยู่บ่ไกลจาก Bergen ดอกเด้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่ว่ากะแดะอยากมานอนพี่น้อง อยากมานอนโรงแรมกัน บรรยากาศในเมือง บ่ค่อยหนาวเด้ หรือว่าอีนางเมื่อยมาจากเฮ็ดงานแล้วบ่รู้ ตอนนี้รู้สึกร้อนนะตอนเนี้ยนะ เบิ่งไฟเขาจัดพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมาย่างเล่น เข้าโรงแรมก่อน ไปเช็คอินก่อน คนบ่ค่อยเยอะเด้ คนจงหลงจิงเหลงจั่งใดเด้อ เบิ่งพ่อใหญ่หอบ เสื้อผ้าเด้อนั่นนะ ภารกิจวันนี้ พาผู้ชายมานอนโรงแรมนะคะ หน้าใหญ่จ่ายเงินเองพร้อมเด้เนี่ย เดี๋ยวเลี้ยงข้าวผู้ชายพร้อมนี่ พาผู้ชายกินข้าว แล้วก็มอมเหล้าผู้ชายก่อนเดี๋ยวจะพาผู้ชายเขานอน คือเงียบแท้วะ บ่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเลย นี่โรงแรมอีนางอยู่ตรงข้ามกับตลาดปลา เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันพี่น้องค่ะว่าห้องเดือน เอ้ยห้องคืน2,000กว่า 2,000กว่าโครนนี่ห้องจะหรูจะใหญ่ขนาดไหนเนาะค่ะ นี่จะถึงแล้วพี่น้อง นี่ตลาดปลา ตลาดนัด ตลาดขายปลา ขายอาหารทะเล
มาฮอดห้องแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนแรกคิดว่าจะโรงแรมหรู ห้องใหญ่พี่น้องคะที่ไหนได้ห้องน้อยเดียว ห้องเล็กแต่ว่ามันก็พออยู่อยู่ค่ะ มันก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะห้องโรงแรมในเมืองแล้วก็อยู่ตรงข้ามกับตลาดปลาพร้อมเดี๋ยวอีนางสิถ่ายออกทางหน้าต่างให้เบิ่งพี่น้อง โรงแรมห้องน้อย ห้องน้อยกว่าโรงแรมสแกนดิกที่นางเฮ็ดอยู่เมืองโวสเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวอีนางถ่ายให้เบิ่ง นี่เป็นห้องที่เตียงนอนตอนแรกที่เลือกกันเป็นเตียงแยกพี่น้องคะแต่ว่าอันนี้เขาบ่แยกเตียงให้ เขาปูเป็นอันนี้เดี่ยวเดี่ยวเลยนี่สงสัยเขาเฮ็ดผิดแล้วมั้ง เพราะว่าอีนางสั่งเตียงแยกเนาะค่ะเพราะว่าอันพ่อใหญ่เลานอนกรนเนาะ <laughs> ก็เลยจะต้องแบบว่าแยกเตียงกับพ่อใหญ่จักหน่อยหนึ่งพ่อใหญ่กำลังจะจัดของเข้าตู้เย็นค่ะห้องน้อยอยู่ค่ะแต่ก็พออยู่อยู่พี่น้องสองคน นี่ห้องน้ำแตกต่างจากโรงแรมสกันดิกที่นางเฮ็ดงานอยู่จ้ะแต่ว่าอันนี้ก็สะอาดสะอ้านค่ะพี่น้องค่ะสะอาดพื้นก็เป็นพรมเห็นบ่โอ้ยสะอาดดีเว้ยสะอาดกว่าที่นางเฮ็ดงานอยู่ตัวนี่ <laughs> สะอาดกว่าอีนางเฮ็ดงานอีกพี่น้องเห็นปะยังอ่างเอิงก็บ่มีเส้นผมเลยเนี่ยบ่มีความสกปรกเลยค่ะเห็นปะโอ้ยเขาเฮ็ดดีจังเลยนี่พี่น้องโรงแรมอีนางบ่มีเด้อเฮ็ดแบบนี้นะเพิ่นน่ะบ่มีฝุ่นเลยอะโอ้ยเป็นตาอายเด้อีนางเนี่ยเป็นตาอายเบิ่งเถอะตรงแชมพูก็บ่มีฝุ่นเลยฮะอีนางจะเปรียบเทียบกันกับที่อีนางเฮ็ดงานเดี๋ยวเบิ่งเถอะพี่น้องสะอาดสะอ้านมากเลยเขาเช็ดยังดีเลยอันนี้ก็ปิดยังดีเลยเนี่ย <laughs> โรงแรมสกันดิกที่นางเฮ็ดงานบางที่นี่รถขุยลุยอยู่พี่น้องค่ะนี่เห็นบ่โอ้ยบ่มีฝุ่นเลยเดี๋ยวนางพาไปเบิ่งข้างนอก Du kan duscha för ค่ะพี่น้อง ตรงข้ามเป็นตลาดปลาค่ะเห็นปะฝั่งน้ำพุก็จะเป็นผับเป็นบาร์พี่น้องค่ะพุ่นน่ะนู่นเป็นผับเป็นบาร์ที่เปิดกลางคืนทั้งแถบเลยค่ะเนี่ยเห็นปะไหนตัก
Forsiktig
อยู่อีนางขึ้นมานั่งตรงอันหน้าต่างพ่อใหญ่บอกว่าเธอระวังตกลงไปเด้อว่าซั่น
Lukke vinduet er kaldt.
Kald? Ik warmt.
Men du kan lukke vinduet, du trenger 5 minutter.
เนี่ยช่วงหน้าร้อนน่ะตรงนั้นน่ะจะเป็นตลาดนัดขายปลาทั้งแถบเลยแล้วนักท่องเที่ยวหลายหลายพี่น้องนักท่องเที่ยวหลายแฮงจ้ะฝั่งนั้นพี่น้องเขาจะเป็นผับเป็นบาร์ทั้งหมดเลยนะเห็นบ่ปิดประมาณเที่ยงคืนหรือตี 2บ่รู้อีนางก็จำบ่ได้แล้วอันนี้เป็นน้ำทะเลเป็นตรงท่าเรือฝั่งพู้นเป็นบ้านหลากสีค่ะนู่นฝั่งพู้นเป็นบ้านหลากสีบ่รู้ว่าอีนางอาจจะพาพี่ๆน้องๆย่างไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่เพิ่นกำลังถอดผ้าอาบน้ำ <laughs> อีนางสิให้พ่อใหญ่อาบน้ำก่อนอีนางอาบทีหลังอีนางพ่อใหญ่ยังบ่ทันได้อาบน้ำมาเนาะค่ะอีนางก็เพิ่งเลิกงานส่วนพ่อใหญ่ก็เพิ่งเลิกงานคือกันพ่อใหญ่เพิ่นตัดใหม่เนาะค่ะเห็นบ่พี่น้องโอ้ยเลิกกันนั่นแต่นเลยพาพี่น้องมานอนโรงแรม
Og det vokser det
ค่ะเดี๋ยวอีนางขอตัวไปอาบน้ำก่อนพี่น้องคะอีนางก็เพิ่งเลิกงานมาหัวเฮอหน้าเนอว่าทันได้ล้างในนางอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้างามๆสวยๆอาบน้ำหอมๆดีนางจะพาพี่น้องออกไปดื่มข้างนอกนะคะน้องมื้อนี้มาเที่ยวเต็มที่ค่ะพี่น้องค่ะโอเคตอนนี้เราก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะทั้งสองคนกับอีนางกับพ่อใหญ่กำลังที่ก็จะเตรียมตัวออกไปข้างนอกกันค่ะเห็นพ่อใหญ่บอกว่าแถวนี้มันมีร้านอาหาร Chinese Restaurant du sa
Chinese restaurant
Skal vi gå?
ไหน expert ยะ
Jeg sa det, ja.
เออร้านอาหารจีนว่าซั่นเดี๋ยวสิไปเบิ่งกันเดี๋ยวอีนางสิทอยให้เบิ่งตรงนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะกาแฟอีนางเอากาแฟมาแล้วก็มาม่ามาเพื่อหิวกลางดึกพี่น้องค่ะเพราะว่าอีนางเลือกห้องที่ว่ามีกาแฟมีกาน้ำร้อนเนาะจ้ะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นนี่ตู้เย็นอยู่ตรงนี้จ้ะตู้เย็นนี่บ่มีหยังแช่ไว้ให้ดอกค่ะอันนี้นี่อีนางเอามาเองเนาะค่ะขึ้นมาอีนางซื้อโค้กขึ้นมานำคันว่าเป็นคนที่มาเช่าโรงแรมอยู่นี่ก็จะได้อีกราคาหนึ่งเนาะค่ะเนาะมีเท่านี้แหละพี่น้องไปออกไปข้างนอกกันเถอะค่ะ
Ta den med meg.
โยดูหันได้ลุ่มไหม
Skal jeg ha den i lommen?
ไปพี่น้องพร้อมแล้วออกเดินทางกัน
Oi, oi, oi!
ตอนนี้เป็นเวลาคู่คาวาคาวาครับคูวาครับกะ
8:45.
คาวาพูนี้ สองทุ่ม 45จ้ะนี่โรงแรมก็จะเป็นแบบนี้นะพี่น้องเนาะอย่าเบาเสียงดัง สองทุ่ม 45แล้วเอาออกทางไหนแล้วทีนี้
Hva er her, låser ikke?
ไหนดูบรุกาบรุกาดา
Hm?
คุดบรุกาคุด
Jeg bruker ikke noe kort.
Der eller der? Hvor vi går? Går det? หลงทางอะพี่น้องเอ้ย
Elevator, ja. Elevator.
บรรยากาศเหมือน
Ja.
ฮะ
Nå ser du.
Ja. Kanskje vi kan gå ned? Nei.
Hvis du ser, ser du hva som står der?
Hm?
Der må du se.
Hva var?
Heis.
Heisen. บรรยากาศเหมือนเดินอยู่ในห้องพักเทิงเรือสำราญพี่น้อง <laughs> Heisen Heisen
Det er trappa. Ja.
ฮะ
Der. Ser du det?
Trappa ja. ลิฟต์ก็น้อยแล้วก็จะทรงเก่าอยู่ตึกมันเก่าแล้วล่ะพี่น้องคะแต่ว่าโรงแรมของบริษัทนี้เพิ่งจะมาซื้อได้แค่บ่กี่ปีนึงเนาะคะพ่อใหญ่บอก มีทั้งหมด7ชั้นออกมาข้างนอกแล้วพี่น้องโอ้บรรยากาศแสงสีเสียงตอนคืนฮะ
Skal vi gå inn der og se?
แด
Bare for moro. Har du lyst til å se?
Vi går der, vi går her.
Nei, vi skal gå opp her.
Har du vært inne og sett på fisken?
โย ผู้ใดเลยกุ้งไม่แกเชียบ
Nei, det må ikke du finne på.
กำลังสิย่างหาร้านอาหาร เสือชุดงามดีเว้ย
Restaurant her. De hadde mye rart. Tenkte vi kanskje fant noe sånt som vi hadde i Gran Canaria.
ร้านอาหารจีนอยู่เทิงสองอยู่ชั้นสอง กีนาอยู่ตรง ถนนคนเดินพอดีเลยนะถนนคนเดิน Bergen เนาะค่ะ เลิศ
Godt.
<laughs> งามบ่พี่น้อง ไป ฮะ
Kjempebra.
พูนแสงไฟ คนบ่ค่อยหลายดอก ออกมาข้างนอกเย็น <laughs> เย็นพี่น้องค่ะ ตอนแรกใส่สูทอยู่ในห้องเนี่ยร้อนเด้ เข้ามาถึงร้านอาหารแล้วขึ้นไปเบิ่งข้างบน มีโกทรับปะ ทั้งบันไดได้เนี่ย
Skal i 11. etasje.
พามาเบิ่งป่าพี่น้องงามงาม ตอนนี้มานั่งกันอยู่ในร้านอาหารจีนพี่น้องบรรยากาศคือดีมากอยู่เทิงชั้นสองเนาะค่ะนั่งติดกระจกเบิ่งข้างนอกเถอะบรรยากาศตรงถนนคนเดิน บรรยากาศในร้านอีนางสั่งอาหารทะเลเนาะค่ะเนาะอาจจะมาพร้อมข้าวเป็นอาหารทะเล ของพ่อใหญ่สั่งเป็น เนื้อผัดอิหยังบุอีนางก็จำบ่ได้แล้วคือบรรยากาศในร้านนี้คือดีมากคนเยอะมากคนเว้ากันเจี๊ยวจ๊าวเลยพี่น้องคะ กินเสร็จแล้วก็จะนั่งดื่มกันไปเรื่อยๆแล้วก็จะหาย่างเล่นกันเนาะค่ะเดี๋ยวอาหารมาแล้วเดี๋ยวอีนางถ่ายให้เบิ่งเด้อ <laughs> อาหารมาแล้ว อันนี้เป็น อาหารทะเลของเรานะคะ ส่วนของพ่อใหญ่ เขาว่าน้ำแต่เด้อ
Beef Kina.
บีบชิ้นอ่ะ <laughs> เข้ามาเป็นถ้วยแบบนี้ค่ะ ให้มาตักเอาแบ่งเอา เลิศสนั่นจัดเลย ณ ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มพี่น้องค่ะ คนก็เริ่มร่อยหรอแล้วจากตอนแรกที่อีนางมานี่คนเต็มร้านเลยเดะ ตอนนี้ร่อยหรอแล้วจ้ะอีนางกับพ่อใหญ่ก็กินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ดื่มอยู่นี่อีกจักหน่อยหนึ่งแล้วก็จะ พากันเดินทางออกไปข้างนอก เพื่อที่จะไปหาบาร์นั่งกันพี่น้อง เบิ่งคนในร้าน บ่ค่อยมีแล้วจ้ะ ออกกันเบิดแล้ว อยู่นี่ปิดจักโมงเนาะครู Når stenger her? Klokka 12 eller? อีนางคิดว่าร้านอาหารนี่ก็คงจะปิดประมาณเที่ยงคืนมั้ง เพราะว่านี่ก็บ่ค่อยมีคนแล้วพี่น้อง จากตอนแรกนี่
Spisested, ja. Spisested.
Spise.
Spise, spise, stenge.
เนี่ย แต่ว่าร้านสวยจ้ะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอีนางกับพ่อใหญ่ก็จะเดิน ก็จะออกไปข้างนอก ไปหานั่งดื่มกันต่อพี่น้องค่ะสำหรับค่ำคืนนี้มาฉลองกันสองคนพี่น้อง ปาร์ตี้กับสามี ภารกิจวันนี้ก็ ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ภารกิจที่ ไปอีนางสิเลิกภารกิจพาผู้ชายมานอนโรงแรมมาดื่มมากินก่อนเข้านอนเนาะค่ะเนาะ เช็คบิลเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารวันนี้ก็ ทั้งหมด 934จ้ะ อาหารมื้อนี้มื้อแรกมื้ออาหารค่ำวันนี้นะคะ 934 เบียร์4แก้ว แก้วละ 99 อาหารสองอย่าง อาหารของอีนางนี่299จ้ะของพ่อใหญ่เนื้อผัดน้ำมันหอยเนาะค่ะเนาะ239ส่วนข้าวฟรีจ้ะ
Circa 3500 baht.
3500 บาท ประมาณพ่อใหญ่บอกว่าประมาณ3,000 3,500 บาท <laughs> อาหารวันนี้ ไป เสร็จแล้วจ่ายตังค์เสร็จแล้วเราออกไปย่างเล่นหาดื่มต่อค่ะวันนี้ โอ้ยมีเต่าด้วยกำลังผสมพันธุ์กันแล้วมั้งนะ <laughs>
Og middag.
Yeah.
Du skjønner ikke det?
ฮะ
Du må få med Fløibanen.
Vi går opp der og tilbake.
Hvor?
Opp der og tilbake.
Tilbake der?
What? <laughs> สรุปแล้วได้กลับมาห้องพี่น้องคะบ่ไหว อีนางเป็นแบบนี้ค่ะคันว่าสิไปกินไปดื่มก็คือจะต้องไปกิน ก็คือจะต้องไปดื่มไปเที่ยวไปดื่มจริงๆห้ามกิน แต่ถ้าเกิดว่าอีนางกินนี่คือตายตายตายสถานเดียวพี่น้องอยากจะนอนอย่างเดียวเลยคันว่าได้กินข้าวแล้วนะพ่อใหญ่บอกว่า ฝรั่งเขาจะไปกินข้าวก่อนแล้วก็จะออกหาดื่มออกหาดื่มคือดื่มได้ตลอดแต่ว่าสำหรับอีนางนี่บ่ได้เลยคันว่ากินข้าวแล้วนี่คือ มันอิ่มมันอิ่มแล้วเรามันแน่นเราแน่นพอแน่นแล้วก็แบบว่าเฮ็ดอิหยังก็เมื่อยหายคันแฮ่งย่างแฮ่งกินแฮ่งดื่มหายใจบ่ออกเลยพี่น้อง <laughs> อยากจะกลับแต่ห้องนอนอย่างเดียวต้องพักก่อนสักประมาณชั่วโมงหนึ่งให้อาหารย่อยก่อนอีนางถึงจะดื่มต่อได้เนาะค่ะเนาะอีนางเป็นคนแบบนี้ผู้ใดเป็นคืออีนางเด้อพี่น้องคะสรุปแล้วได้กลับมาห้องค่ะบอกพ่อใหญ่บอกบ่ไหวแล้วฉันต้องการที่จะกลับห้องอย่างเดียวเลย <laughs> พี่น้องคะสำหรับเที่ยวรอบนี้เนาะค่ะเนาะอีนางจ่ายค่าห้องไป550ค่าห้องนะ550สำหรับอีนางที่มีบัตรพนักงานที่ของพนักงานโรงแรมเนาะค่ะเนาะสวัสดิการของพนักงานโรงแรมมันดีแบบนี้แหละพี่น้องอีนางชอบมากเลยเนาะค่ะเนาะเราสามารถที่จะไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ได้ในราคาที่เช่าโรงแรมในราคาที่ย่อมเยาเนาะค่ะเนาะแล้วก็อาหารมื้อนี้ถามว่าเราจะบ่เข้าร้านอาหารก็ได้เตรียมอาหารมากินเองก็ได้แต่ว่านานๆทีมาแล้วก็เลี้ยงฉลองในการที่อีนางมาอยู่นอร์เวย์ครบ2ปีเนาะค่ะเนาะครบ2ปีก็เออก็จ่ายๆไปเนาะค่ะเนาะอาหารแลงบวกกับเครื่องดื่ม4แก้วนำในร้านอาหารอาหารจีนก็ปาไป934โครนเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะเฮ้ยเดี๋ยวเบิ่งก่อนค่ะว่ากลับมาพักผ่อนอยู่ห้องแล้วจะพากันออกไปอีกบ่แต่อีนางคิดว่าคงจะบ่ออกแล้วล่ะค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็4ทุ่มกว่าบาร์ผับบาร์นี่ก็จะปิดประมาณตี 2จ้ะส่วนในห้องนี่ก็มีเครื่องดื่มอยู่อะนะก็คงสิบ่ออกไปแล้วข้างนอกมันก็หนาวเนาะค่ะเนาะก็อาจจะนอนเล่นแล้วก็นอนนอนเลย ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปพ้อกันมื้ออื่นมื้ออื่นเช้าจ้าเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าอีนางสิหาซื้อของขวัญนำของขวัญวันคริสต์มาสให้หลานแล้วก็ซื้อ มีพี่คนไทยอยู่โวดเขาฝากซื้อของนำเนาะค่ะได้ยินมื้ออื่นอีนางสิไปย่างหาเบิ่งก็คือย่างเล่นนั่นแหละค่ะก็ย่างออกไปแค่ ตรงถนนคนเดินน่ะค่ะก็มีช็อปมีซูเปอร์มาร์เก็ตมีช็อปมีห้างอิหยังเยอะแยะมากมายเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นอีนางพาพี่น้องไปช้อปปิ้งกันเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะแล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ